นั่งสักสิบห้านาทีนะ ลองดูว่าตรงไหน ลองลองปฏิบัติอย่างมีปัญญาดู ไม่ต้องคาดหวังเรื่องจะนั่งให้สงบไม่สงบอะไรลองดูว่าการรู้ลมเนี่ยอ๋อรู้ลมให้ต่อเนื่องเป็นสมถะอาจจะเผลอไปคิด ถ้าระลึกขึ้นมาได้ลองดูที่อยู่เฉยๆถ้าดับไปก็กลับมารู้ลมอะไรอย่างเงี้ยนะลองดูลองทำเองดู ไม่ใช่เอาแต่ฟัง ทำดูจริงๆไม่งั้นก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย มันไม่ได้อยู่ที่ความเข้าใจนะ การรู้แจ้งไม่ได้อยู่ที่ knowledge การรู้แจ้งอยู่ที่ understanding นะ ปัญญาที่เกิดจากการเห็นความจริงที่ประจักษ์อยู่ที่เรานี่แหละ อย่าไปเอา knowledge มันเป็นสัญญาเฉยๆ มันก็ไปยึดสัญญาอีก รู้ลมไป ฝึกความตั้งมั่นฝึกความมีสมาธิก่อนนะไม่ต้องไปรีบร้อนทำอะไร ให้มัน มีสมาธิ ให้จดจ่อต่อเนื่องเอาไว้ให้ได้ แต่ถ้ามันเผลอไปคิดเผลอไปคิดก็คิด ธรรมชาติของมันก็คิดคิดอยู่ นั่งฟังธรรมมา ชั่วโมงครึ่งปวดขาไหม ปวดเสร็จแล้วก็คิด ตอนนั้นก็หลงแล้ว หลุดแล้ว ถ้าถือหม้อน้ำมันก็น้ำมันหกแล้ว หัวหลุดแล้ว ลืมตาก่อน ลืมตาฟังผมก่อน เดี๋ยวท่านจะสับสน คือผมแนะนำให้ สมมติว่าปวด แล้วทุกข์ แต่ปั๊บให้กลับมารู้ลมเพื่อสร้างความตั้งมั่นเอาไว้ แต่ยกเว้น ยกเว้นขณะท่านนั่งสมาธิ ท่านสามารถ เข้าไปอยู่กับอารมณ์อะไรได้มากได้นาน เพราะจิตยังตั้งมั่นทรงฌานอยู่ เนี่ย เห็นเข้าไปศึกษาได้ แต่ถ้าอยู่ข้างนอก แนะนำว่าถ้าเกิดปั๊บเกิดอารมณ์ ให้วางก่อนแล้วกลับมาตั้งมั่นไว้แล้วก็ค่อยว่ากันนะ จะเป็นการสังเกต ด้วยจิตตั้งมั่นหรือไม่ไหวกำลังเกิดอารมณ์ก็ต้องใช้ มรรคองค์ที่หกแทน รู้ลมหายใจเพื่อจะละอกุศลก่อนก็ว่ากันไป แต่ถ้าขณะที่ท่านนั่งสมาธิปวดขาปวดขาแล้วเป็นความทุกข์อยากจะขยับเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเราก็ยังรู้สึกว่าใจกำลังบีบคั้น แล้วอย่างนี้ต้องวางเลยแม่จารย์ต้องรู้ลมเลยแม่จารย์แล้วแต่นะ ถ้ายังอยู่กับอารมณ์บีบคั้นสังเกตดูก็ กลับมารู้ลมก็ได้หรือจะอยู่เฉยๆก็ได้เอาสิ เอาสิมันจะปวดอะไรกันนักหนา เนี่ยบางทีก็ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร มันจะมีเสียงพูดบ้างก็อย่าเพิ่งไปกังวล เอาเอาปวด ให้มันตายไปเลยเอา เอาตายก็ตาย มันจะเท่าไหร่กันเชียววะอะไรเงี้ย เราสร้างความตั้งมั่นขึ้นมาแล้วก็นั่งเฉยๆเอาสิมันปวดให้ตายไปเอายังไงกูก็ไม่ขยับ อย่างเงี้ย มันก็ทำต่อไปนะ สภาพพอจิตตั้งมั่นขึ้นมาก็จะเห็นนะมันก็แค่นั้นนะเหมือนไฟกองไฟอยู่ห่างๆอะไรเงี้ย อ่ะลองนั่งต่อแล้วกัน ไม่ต้องไปหนีอารมณ์มากแล้ว จอมยุทธปล่อยให้เขาออกอาวุธมาก่อนก็ได้ ไม่งั้นเราจะเอาลมหายใจเป็นเกราะอยู่เรื่อย ก็เลยไม่ต้องเห็นความจริงกัน โตแล้วเผชิญหน้าบ้าง ตรงไหนสมถะ ตรงไหนจิตตั้งมั่น สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา นั่นแสดงว่าไม่ใช่เรา พอสมควรครับ ก็ได้แนวทางก็ไปฝึกเอาเองนะ วันหนึ่งถ้า วันหนึ่งข้างหน้า ถ้าท่านทำอย่างนี้ได้จริงๆฝึกขึ้นมาได้จริงๆ ท่านจะใช้ชีวิตเป็นอิสระ มากขึ้นนะเราไม่ต้องถึงกับขั้นบรรลุธรรมอะไรหรอกแต่จะใช้ชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้น จอมยุทธ จะกล้าปล่อยให้ ให้กิเลสออกอาวุธก่อน เพราะฉะนั้นท่านไม่กลัวที่จะต้องคอยหนีอารมณ์ จะโกรธจะโลภจะหลงเนี่ยไม่ต้องวิ่ง กระโดดหนีเข้าไปอยู่ในเซฟเฮาส์ลมหายใจ เอาเลย เท่าไหร่กันเชียว ทีนี้ พอทำได้แค่นี้ ก็เห็นแต่การดับไปเป็นธรรมดาไม่เห็นมีอะไร แต่ผมแค่เตือนว่าระวังระวัง after shock ตัวตนมันจะขึ้นแค่นั้นแหละ จากนั้นก็ถ้าไม่มีอะไรก็สลายไปมีแต่ธรรมชาตินะ ท่านจะอยู่เพียงแต่ใช้สัมปชัญญะเลี้ยงเลี้ยงไว้มีการกระทบปั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจวับขึ้นมาเนี่ย สติระลึกปั๊บ นิ่งเลย ดับปั๊บโอ้โหทีนี้มั่นใจเลย ไอ้คำว่ามั่นใจนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะ ผมผมก็เคยมั่นใจ แล้วเดินลงเหวแล้วมั่นใจเนี่ยนะก็เตือนเตือนไว้อะไรที่มันเป็นเหวผมก็ฝากเตือนไว้นะ ระวัง after shock ก็แล้วกัน กิเลสไม่ใช่ของเล่น อ่ะเชิญ